การเป็นฆราวาส ผู้ครองเรือน ซึ่ง ก็เป็นชีวิตที่เรา ล่อแหลมต่อการทำผิดได้ง่ายนะ เรามีโอกาสจะผิดศีลได้ง่าย ชีวิตมัน ทางมันแคบเพราะว่า มันมีสิ่งเบียด ที่จะทำให้เรารอดจากความผิดเนี่ยยาก ส่วนมาก มันก็จะทำให้เราพลาดในการผิดศีล นะอดโกหกไม่ได้อดฆ่าสัตว์ไม่ได้อด อะไรอย่างเงี้ยศีลห้าไม่บริสุทธิ์ ฉะนั้นเราก็ต้อง ตั้งใจ นะตั้งใจให้เห็นคุณค่าของศีลห้า ถ้าเรารัก ความบริสุทธิ์รัก ความ ดับทุกข์ให้ตนเองเนี่ยปรารถนาความพ้นทุกข์ เราก็ต้อง รักความบริสุทธิ์ เรียกว่ามีศีลเป็นที่รักกว่าอย่างอื่น ไม่เห็นแก่ ลาภ สักการะ ซึ่งมันเป็นของที่ ไม่ใช่เป็นสมบัติที่ ยั่งยืนไม่ใช่เป็นสมบัติที่จะดับทุกข์ แต่ความบริสุทธิ์ เป็นสมบัติที่ยั่งยืนเป็นสมบัติที่จะดับทุกข์ ถ้าเรามองเห็นคุณค่าอย่างนี้ก็จะทำให้เรา มั่นคงพยายามที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ในศีลทั้ง5ประการที่เราได้สมาทานไปแล้ว เราก็พิจารณาเห็นโทษของมันเห็นคุณของการมีศีลห้า การที่เราผิดศีลข้อที่หนึ่ง อย่างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย มันก็จะทำให้เรา ไม่บริสุทธิ์ แล้วก็ต้องไปได้รับโทษ คนที่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเมื่อกรรมนี้ส่งผลก็ต้องไปเสวยกรรมในนรกอีก นะได้รับทุกข์ทรมาน และพอพ้นมาเป็นมนุษย์ได้ก็ต้อง บางทีก็พิกลพิการ หรืออายุสั้นนะเกิดมาอายุสั้นพลันตายเนี่ยเกิดจากการผิดศีลข้อปาณาติบาต ฉะนั้น ถ้าเรารักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิต ก็เท่ากับเราทำประกันชีวิตของเราไว้ ให้ชีวิตของเราปลอดภัยให้ชีวิตของเรายืนยาวอย่างคนที่ประสบอุบัติเหตุ ต้องตัดขาอะไรเงี้ยมันก็เกิดจาก นี่แหละการผิดศีล ในเรื่องปาณาติบาต อย่างบางทีก็แค่ ทำร้ายเขา นะทำร้ายร่างกายนะก็มาได้รับบาดเจ็บหรืออย่างน้อยก็ป่วยเจ็บ เนี่ยการป่วยการไม่สบายเนี่ยก็เกิดจากการเบียดเบียน ร่างกายเขาไว้นะเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม ฉะนั้นเรารักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ก็ทำประกันชีวิตของเรา แล้วก็ทำประกันทรัพย์ ให้ทรัพย์ของเราปลอดภัยให้ทรัพย์ของเรายั่งยืนด้วยการถือศีลข้อสอง คือการไม่ทุจริตไม่คดโกงไม่ฉ้อโกงในทรัพย์ ไม่ไปเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนด้วยเจตนาด้วยไถยจิตด้วยการลัก ด้วยคิดจะลักจะขโมยจะโกง เพราะมันไม่คุ้มกัน เราต้องไปใช้หนี้กรรมในอบายภูมิเป็นเปรตทุกข์ทรมาน แล้วมาเกิดเป็นคนก็ยากจนอนาถา พอจะมีทรัพย์อะไรทรัพย์นั้นก็จะวิบัติถูกโกงถูก สูญเสียไปด้วยภัยพิบัติก็ตาม ฉะนั้นถ้าเราถือศีลข้อสองได้เนี่ยทรัพย์ของเราก็จะ ยั่งยืนนะทรัพย์ของเราก็จะได้ไม่วิบัติ เรียกว่าทำประกันทรัพย์ไว้ แล้วก็ทำประกันครอบครัว ด้วยศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดนอกใจในคู่ครองของตัวเองหรือไม่ไปล่วงละเมิด ในสามีในภรรยาของผู้อื่นเนี่ย ก็เท่ากับให้ทำให้ครอบครัวของเราปกติร่มเย็นเป็นสุข คนที่ผิดศีลข้อกาเมต้องไปตกนรก ปีนต้นงิ้ว เรียกว่านรกสัมปรีวนรกนรกป่าไม้งิ้ว ต้องพ้นจากนรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถูกเขาจับตอนอีกหลายชาติ แล้วมาเกิดเป็นคนก็มาใช้หนี้กรรมเป็นกระเทยอีกหลายชาติเป็นหญิงใช้หนี้กรรมอีก นี่ก็เพราะการผิดศีลข้อกาเม เพราะฉะนั้นถ้าเรา พยายามรักษาศีลข้อสามให้บริสุทธิ์ เราก็จะได้ มีครอบครัวที่ดีได้รับความสุขในครอบครัว คู่ครองไม่นอกใจ ไม่มีใครมาช่วงชิงเอาคู่ครองตัวเองไป แล้วก็ ทำประกัน สังคมให้สังคมเชื่อถือ ก็คือการ รักษาศีลข้อสองไม่โกหก นะพูดคำจริง นะ เรามีสัจจะ ถือสัจจะเราจะทำให้เรารักษาศีลข้อ4ได้ไม่โกหก ให้มีความละอายต่อการจะพูดเท็จ นะคนพูดโกหก ถ้าเขาเดือดร้อนมากก็เป็นบาปมากเขาเดือดร้อนน้อยก็บาปน้อย แล้วแต่ว่าเขาเดือดร้อนมากน้อย นะ อันนี้มันจะมีโทษตาม ผลเสียนะถ้าโกหกแล้วเขาต้องติดคุกติดตารางเขาต้องเดือดร้อนเขาต้องเสียหาย มันก็จะบาปมาก นะถ้ามัน โกหก แต่เขาไม่เดือดร้อน มันก็น้อยลงก็จะเพียงเศร้าหมองใจ ชื่อว่าเป็นผู้โกหก บ่อยๆเข้าก็กลายเป็นคนพูด โกหกมากโกหกง่าย เนี่ยก็โทษของมัน รักษาศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราเมรัยก็เป็นการประกันสมองสติปัญญาของเราไม่ให้เสื่อมทราม ถือว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาท เนี่ยเราก็ต้องมีเมตตาถ้าคนเจริญเมตตาดีก็จะไม่ ฆ่าสัตว์แล้วก็เป็นคนไม่ขี้โกรธ เราก็หมั่นเจริญเมตตา เนี่ย จริงๆแล้ว สามารถเจริญคู่กับการเจริญวิปัสสนาก็ได้นะเจริญเมตตา การเจริญเมตตาเป็นการเจริญสมถะ เราแผ่เมตตาถ้าคนไหนเป็นคนขี้โกรธเนี่ย เราเจริญเมตตาไว้บ่อยๆเราจะเป็นคนใจเมตตาขึ้น นะชนะความโกรธได้ นะเราก็เจริญอยู่เรื่อยๆตื่นขึ้นมาก็เจริญ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด คือต้องว่าซ้ำๆอยู่มากๆใจเราถึงจะมีเมตตาตาม แล้วว่าจิตมีเมตตาจิตก็จะมีความอิ่มเอิบผ่องใส ใจอิ่มใจอิ่มเอิบ ใจอิ่มปากยิ้มได้หน้าตาผ่องใส สติก็มาระลึกรู้ใจที่อิ่มเอิบหน้าตาที่ผ่องใส ก็เป็นวิปัสสนาขึ้นมา เนี่ยเราเจริญไปแล้วก็รู้สึกว่าเราปฏิบัติไปรู้สึกจิตมันค่อนข้างเศร้าหมอง ไม่เบิกบาน ก็เจริญเมตตา แผ่เมตตามากๆมากๆครับจิตมันจะกลับมาเบิกบานได้ พอจิตเบิกบานก็มีสติมาดูจิตเนี่ย ฉะนั้นการกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าสอนให้มีไว้เสมอเนี่ยก็คือเรื่องการเจริญเมตตา การแผ่เมตตาก็ดีการเจริญมรณานุสติ การระลึกถึงความตาย บ่อยๆเนี่ยเสมอๆเนี่ยจะทำให้เราไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็อสุภกรรมฐานการพิจารณาถึงความไม่สวยไม่งามแห่งสังขารร่างกาย เป็นกรรมฐานที่ควรเจริญไว้ ร่วมกัน สลับกันหรือว่าคู่กันกับการเจริญวิปัสสนาได้ มีสัมมาอาชีวะก็ทำให้เราไม่ทุจริต มีศรัทธาและสันโดษพอใจในคู่ครองตัวเองก็ไม่ผิดศีลข้อกาเม นะแล้วเราก็ ปฏิบัติธรรมะตามหน้าที่ของเรา นะการเป็นฆราวาสมันก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ เราก็ปฏิบัติตามหน้าที่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมะ เช่นเรามีหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูก ก็ทำหน้าที่นั้นให้มันถูกต้องให้มันสมบูรณ์ของความของมีหน้าที่นั้น ก็ถือว่าเราปฏิบัติธรรม เป็นผู้มีธรรม นะ หน้าที่ของความเป็นเจ้านายคนเป็นผู้บังคับบัญชา หน้าที่ของความเป็นลูกน้องหน้าที่ของความเป็นครูเป็น ลูกศิษย์อะไรเงี้ย มันมีหน้าที่ด้วยกัน ก็ทำหน้าที่นั้นให้ดีแล้วก็ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือการ เจริญวิปัสสนาเจริญสติปัฏฐาน เป็นหน้าที่ภาคบังคับที่เราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำก็เราก็ดับทุกข์ไม่ได้ ต้อง นึกไว้เสมอว่าชีวิตเราต้องเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อยู่เสมอไว้ นะ นำกรรมฐานไปแทรกอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของเรา ทำอะไรก็ให้มีสติสัมปชัญญะ เนี่ยถ้าเราเป็นได้อย่างนี้ศีลก็ดี ศีลห้าบริสุทธิ์ มีความสุจริต เนี่ยเมื่อมีความสุจริตมันก็จะทำให้สติปัฏฐาน เจริญ เนี่ยที่ พระเจ้าได้ตรัส ในอวิชชาสูตร ในวิชาสูตรเนี่ยใน อังคุตตรนิกายทัศกนิบาต ในพระไตรปิฎกเล่มที่24เนี่ย ว่าอวิชชา ความไม่รู้เนี่ย ไม่ปรากฏเบื้องต้นเบื้องปลาย ก่อนนั้นอวิชชาไม่มีแต่ภายหลังมีอวิชชามีก็เพราะมีเหตุมีปัจจัย อวิชชา มี อะไรเป็นอาหารอาหารก็คือสิ่งที่นำให้เกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยเรียกว่าอาหาร อวิชชาพระพุทธเจ้าตรัสว่าก็มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของอวิชชา ควรตอบว่า นิวรณ์ห้า กามฉันทะนิวรณ์กามหนัดยินดีในการพยาบาทนิวรณ์โกรธแค้นอาฆาต ฟุ้งซ่านรำคาญใจเรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ทินะมิทธะหดหู่ท้อถอยวิจิกิจฉาสงสัย พอนิวรณ์เกิดขึ้นมันก็จะป้อนมันก็จะเป็นอาหารให้อวิชชาเรื่อยๆไป แม้นิวรณ์ห้าพระองค์ก็ตรัสว่า เราก็กล่าวว่ามีอาหาร ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหารอะไรเป็นอาหารของนิวรณ์ห้า ควรตอบว่า ทุจริตสาม กายทุจริตวาจาทุจริตมโนทุจริตเนี่ย มันจะเป็นอาหารให้กับนิวรณ์ห้า พอเราเท่าทุจริตไปคือเราผิดศีลเนี่ยไปอยู่ที่ไหนมันก็ฟุ้งซ่านอยู่ที่ไหนมันก็เล่าร้อนใจ ทุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหาร ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหารอะไรเป็นอาหารของทุจริตสาม ควรกล่าวว่าการไม่สำรวมอินทรีย์นะ ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ระวังใจปล่อยให้ใจ เกิดกิเลสมันก็ทุจริต การไม่สำรวมอินทรีย์ เราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของ การไม่สำรวมอินทรีย์ ควรตอบว่าการไม่มีสติสัมปชัญญะ การไม่มีสติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการขาดสติสัมปชัญญะ ควรตอบว่ามนสิการโดยไม่แยบคาย ทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายการคิดการพิจารณามันไม่ถูกต้อง ไม่น้อมไปในทางที่จะ ให้เกิดสติ มนสิการโดยไม่แยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของมนสิการโดยไม่แยบคาย ควรตอบว่าการไม่มีศรัทธา ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อผลของกรรมไม่เชื่อเรามีกรรมเป็นของของตนไม่เชื่อในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แม้การไม่มีศรัทธาเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการขาดศรัทธา ควรตอบว่าการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ไม่ได้ฟังพระสัทธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ทรงตรัสไว้ การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารอะไรเป็นอาหารของการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ควรตอบว่าการไม่ได้คบสัตบุรุษ คือไม่คบคนดีคนดีคนมีศีลธรรม ไปคบคนพาลก็ไปฟังแต่อย่างอื่น ไปแต่เรื่องอื่นในทางที่จะเลื่อนไหลไปในอกุศล ฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าการ คบสัตบุรุษที่ บริบูรณ์ย่อมยังให้การได้ฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ การได้ฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ อะไร ศรัทธาบริบูรณ์ ศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ อะไร มนสิการไว้ในใจโดยแยบคายบริบูรณ์ นะ การไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังให้มนสิการโดยไม่แยบคาย โดยบริบูรณ์คือการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายในบริบูรณ์ มนสิการโดยไม่แยบคายที่บริบูรณ์ย่อมยังให้การไม่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ การไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมยังให้การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ ทุจริตสามบริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ นิวรณ์ห้าบริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ อวิชชาบริบูรณ์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอวิชชา มีอาหารอย่างนี้บริบูรณ์ได้อย่างนี้ เหมือนฝนที่ตกบนยอดเขาเมื่อตกหนักเข้า น้ำย่อมไหลลงสู่ที่ลุ่ม เมื่อน้ำไหลลงสู่ที่ลุ่มก็จะทำให้ซอกเขาห้วยลำธารเต็มเปี่ยม เมื่อซอกเขาห้วยลำธารเต็มเปี่ยมแล้วย่อมทำให้ หนองเต็มเมื่อหนองเต็มแล้วย่อมทำให้ บึงเต็ม เมื่อบึงเต็มย่อมทำให้ แม่น้ำน้อยเต็ม เมื่อแม่น้ำน้อยเต็มแล้วย่อมทำให้ แม่น้ำใหญ่เต็มเมื่อแม่น้ำใหญ่เต็มแล้วย่อมทำให้ มหาสมุทรสาครเต็มเปี่ยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมหาสมุทรสาครมีอาหารอย่างนี้เต็มเปี่ยมได้อย่างนี้ เนี่ยมันก็ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง มีอาหาร แล้วพระองค์ก็ได้แสดงธรรมที่ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามอวิชชาก็คือ วิชชาและวิมุตติวิชาความรู้แจ้งเห็นจริงวิมุตติความหลุดพ้นจากกิเลส แม้วิชาและวิมุตติเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารอะไรเป็นอาหารของวิชาและวิมุตติ ควรตอบว่า โพชฌงค์เจ็ด องค์แห่งความตรัสรู้เจ็ดประการสติสัมโพชฌงค์ สติระลึกรู้อยู่ในสภาวธรรม ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สอดส่องพิจารณาในธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์ความเพียร ปิติสัมโพชฌงค์ความอิ่มเอิบใจปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ความสงบ สมาธิสัมโพชฌงค์ความตั้งมั่นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ความที่เป็นกลางสม่ำเสมอ แม้โพชฌงค์เราก็กล่าวว่ามีอาหาร ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหารอะไรเป็นอาหารของโพชฌงค์ ควรตอบว่า สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เราก็กล่าวว่ามีอาหาร อะไรเป็นอาหารของสติปัฏฐานสี่ ควรตอบว่า สุจริตสาม เนี่ยศีลใช่ไหมต้องมีศีลดี แม้สุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหาร ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหารอะไรเป็นอาหารของสุจริตสาม ควรตอบว่าการสำรวมอินทรีย์ แม้การสำรวมอินทรีย์ เราก็กล่าวว่ามีอาหาร ก็คือ การมีสติสัมปชัญญะ แม้สติสัมปชัญญะก็มีอาหาร ก็คือ มนสิการโดยแยบคาย ทำไว้ใจใจโดยถูกต้องมนสิการโดยแยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหาร อะไรเป็นอาหาร ก็คือการมีศรัทธา แม้ศรัทธาก็มีอาหาร ก็คือการได้ฟังพระสัทธรรม การได้ฟังพระสัทธรรมก็มีอาหารก็คือการได้คบสัตบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการได้คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังได้ฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ การได้ฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ ศรัทธาบริบูรณ์ศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ มนสิการโดยแยบคายบริบูรณ์มนสิการโดยแยบคายที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ สติสัมปชัญญะบริบูรณ์ สติสัมปชัญญะบริบูรณ์ย่อมยังให้ สุจริตสามบริบูรณ์ สุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ วิชาและวิมุตติบริบูรณ์ ดังนั้นวิชาและวิมุตตินี้บริบูรณ์ ได้อย่างนี้มีอาหารอย่างนี้บริบูรณ์ได้อย่างนี้ นั้นเราอยากจะมีสติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ก็ต้อง มีสุจริตไว้นะ ไม่ใช่ว่าตบยุงอยู่เรื่อยๆนะ ต้องสุจริตนะ กายสุจริตวาจาสุจริตถ้าศีลดีแล้วมันทำกรรมฐานอะไรมันก็ง่ายมันก็ดี จิตใจมันไม่เกิดวิปฏิสารไม่เดือดเนื้อร้อนใจ นะ นั้น ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ที่ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามคำนองครองธรรม อยู่ในศีลอยู่ในสมาธิอยู่ในปัญญายิ่งขึ้นไปจึงเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพานทุกท่านเทอญ